สวัสดีเจ้ามาถ่ายต้นกล้วยใกล้ๆเนาะเจ้าเนาะ แถวนี้บ่ค่อยได้เดินมา ที่ทั้งหมดมันมีอยู่ ประมาณ16ไร่อะเจ้ามันก็เลยเดินบ่ค่อยทั่วนะเจ้าเนาะ ถ้าเดินทั่ว16ไร่นี่ น้ำหนักลดไปหลายเจ้า16ไร่หนึ่งงาน ก็เลยบ่ค่อยทั่วเจ้า ตัดหวีไปเรียบร้อยนะจ๊ะกล้วยเนาะ สวนกล้วยกล้วยนี่ปลูกหลายตี้นะจ๊ะเนาะ ปลูกริมสระพ่องนะจ๊ะมีสระตัวจ๊ะ โอ้มีอันเครือหนึ่งแต่หนุ่มอยู่เจ้าเครือนี้หนุ่มอยู่ ตรงนี้จะเป็นสวนยาง แต่บัดใจสวนของปาลวีนะเจ้าเป็นสวน ส่วนมากเป็นของนายทุนนะเจ้าเนาะที่สวนยางเนี่ย ของนายทุน รู้สึกตั้งใต้เจ้าเปิ้นมาปลูก แต่ปาลวีบ่ได้ปลูกสวนยางเจ้าปลูกสักอย่างเดียว ช่วงหลังนี่คนใต้เปิ้นมาอยู่ตังเหนือนักเจ้า เปิ้นก็เลยปลูกยางกัน ค่อยๆถ่ายไปเนาะค่อยๆเดินถ่ายไปนะเจ้าเนาะ อันนี้เป็นตีนนาจ้ะตีนนาตีนนา อันนี้ต้นยูคาเนาะ วันนี้บ่ค่อยมีแดดนะเจ้าบ่ฮู้ว่าภาพจะเป็นจะได้นะ ภาพจะดำก็จะอันนี้ก็ นี่กล้วยนะเจ้าเนาะ กล้วย สวนกล้วย เนี่ยส่วนมากปลูกกล้วย ปลูกกล้วยกับหน่อไม้เจ้า เดินมาตั้งอีกอะอิดแล้วเจ้า ฮูฮาฮูฮาละ เพราะคนที่ทำเป็นอ้ายนะเจ้าเนาะ ป้าระวีบ่ได้ทำทำบ่ไหวเจ้า เพราะว่าแต่ก่อนเคยทำงานนะเจ้าเนาะบ่ได้มา เข้าไร่เข้าสวน สวนกล้วย ที่ว่างที่ไหนกับปลูกกล้วยนะเจ้าเนาะ กล้วยนี่ปลูกใกล้ใกล้น้ำนะเจ้าเนาะ มันจะตักน้ำหดง่าย นี่จะมีน้ำอยู่จ้ะถึงจะเป็นหน้าแล้งก็มีน้ำอยู่ เป็นน้ำเหมืองนะเจ้าเนี่ยน้ำเหมืองแม่ขวะเจ้า โอ้กล้วยนี่กล้วยนี่ แต่ช่วงนี้ไอ้เบาไปอยู่เจ้าไอ้เบาเพิ่นไป ต่างจังหวัดนะเจ้าเนาะ ไอ้เบาไปต่างจังหวัด ก็เลยต้องมา หื้อข้าวไก่แล้วก็หื้อข้าวหมาตัวหื้อข้าวหมาน้อยตัว หื้อข้าวน้องหมาตัวเจ้าแกจะเลี้ยงน้องหมาไว้นี่สองตัว ป้าระวีบ่ได้มาคนเดียวเจ้าเพราะกลัวเจ้า หลานสาวมาตัว พอดีช่วงนี้แม่ของโปเต้มาเจ้า ก็เลยชวน แม่ของ โปเต้มาตัว ถ้ามาคนเดียวก็กลัวเหมือนกันเจ้า เพราะว่าไอ้เบาบ่อยู่ตัวเนาะ มันไก่บ้านคนนะเจ้าเนี่ย นี่น้ำเหมืองแม่คั่ว ตรงนั้นไอ้เบาแกกระปุกนะเจ้าเนาะ ป้าระวีหอบแล้วเจ้า คลิปนี้มีแต่อีนะเจ้าสวัสดีเจ้า